เป็นโบสถ์ธรรมชาติซึ่ง ดูจะไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาติเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะ ก็ให้ช่างปูกระเบื้องเพิ่มเติม นะอันนี้นอกสัญญา นะก็น่าจะเพิ่มไปอีกประมาณสัก 300,000 นะรวมๆแล้วเนี่ย 300,000 น่าจะเสร็จ นะเร่งให้เสร็จก่อนกฐินเพราะต้องการให้โยมถวายโบสถ์ด้วย นะ อันนี้ก็ไปดูนะ รู้สึกโยมก็จะพาคนตัดหญ้าไปดูด้วยนะให้ตัดหญ้า ทั่ว บริเวณของศูนย์ ให้เรียบร้อยก่อนงานกฐิน นะพรุ่งนี้ก็เห็นว่าจะมีจิตอาสาไปช่วยทำความสะอาด กุฏิที่พักห้องน้ำศาลา3 วันจะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เยอะแยะไปหมด นะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องเตรียมงาน นะ ทุกปีก็จะเป็นอย่างเงี้ยก่อนงานกฐินก็เตรียมกันที่ลุงตุงนัง นะ ส่วน หลังจากนี้ ก็จะมีคอร์ส นะวัดใจนะแต่ว่าไปเดินป่านะวันที่15เนาะ15 16 17 18นะ4 วันนะอยากทอดกฐินเสร็จแล้ว นะใครที่สนใจก็สมัครเข้ามาเพราะต้อง มีเอกสาร เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยนะส่งไปที่เจ้าที่ป่าไม้ นะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นคอร์สของเดือนธันวาละนะ ตอนนี้กำลังติดต่อวิทยากรไว้ที่ได้ นิมนต์ท่านไว้ข้ามปีไว้นะ คือหลวงพ่ออำนาจโอภาโส นะ ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ใช่ไหม นะไม่รู้ว่าท่านจะมาได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้คงจะจัดเอง แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือวันที่5 ธันวานะวันที่5 ธันวา ก็ปรารภกับโยมไว้ว่าจะบวชพระ9 รูปนะถวายพระราชกุศลนะ บวชพระสัก9 รูปนะตอนนี้มีสมัครมา1 รูปแล้วตอนนั้นใครสนใจก็ สมัครเข้ามาฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เจ้าภาพเพียบรออยู่แล้วนะ <laughs> นะเอาแค่สัก15 วันพอละนะไม่ต้องถึงเดือนขอสัก15 วัน นะบวชพระ9 รูป ไถ่ชีวิตโคกระบือ9 ตัวนะที่ตั้งใจไว้นะ แล้วก็ บริจาคโลงศพ9โลงผ้าห่อศพอีก99ผืนนะ รวมถึง ตักบาตรข้าวสารเนี่ยอาหารแห้ง อีกสักคนละ9ชุด <laughs> ไม่รู้พระจะครบโยมหรือเปล่า <laughs> พอถึงเวลานั้นวันนี้ก็เริ่มทยอยกลับไปทีละองค์สององค์แล้วนะ ที่มาช่วยงานกันอยู่ตอนนี้นะ วันที่5 ธันวานะเพราะฉะนั้นโยมที่ สนใจจะพาลูกหลานมาบวช ก็มานะโดยเฉพาะถ้าใครไม่มีตังก็ไม่เป็นไร นะ แต่ขอให้รับ ให้ทำตามกฎระเบียบของวัดให้ได้ก็แล้วกันขอแค่นั้นแหละ นะ ฉันมื้อเดียวไหวไหม นะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ฉันมื้อเดียวแล้วเอาจริงแล้วนะ เพราะอะไรเพราะเวลามีคนมาบวชเยอะๆเดี๋ยวก็ญาติคนนั้นมาเลี้ยงเพลญาติคนนี้ขอเลี้ยงเพลอะไร นะส่วนมากมักเป็นอย่างนั้นแต่ว่าบางวันก็ไม่มีนะไม่ใช่จะมีได้ทุกวัน นะ ตื่นแต่เช้าแต่มืดไหวไหมตี 4เนี่ยนะมาสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิกันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ พอบวชนาคหมู่นี้ก็จะมีการเรียนการสอนการนำภาวนาเป็นเรื่องเป็นราว นะเพราะฉะนั้นก็ ต้องทำใจไว้หน่อยว่าไม่ได้มาบวชนอนเล่นอยู่เฉยๆนะ งั้นใครสนใจจะพาลูกหลานมาก็พามาได้เลย นะขอสัก15วันพอละ จะ9วันแล้วก็น้อยเกินไป <laughs> ยังไม่ทันห่มผ้าเป็นสึกแล้วเนี่ยนะขอสัก15วัน นะ แล้วก็จะมีโครงการเดินป่าด้วยนะสำหรับพระใหม่นะพอบวชแล้วก็ปฏิบัติครบ7วันแล้วก็ อาจจะ พาไปเดินป่า สัก 3-4 วันกลับมาก็มาเรียนกัน เรื่องของธรรมวินัยอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราว นะก่อนที่จะลาสิกขานะ วันนี้มีโยมโทรมารายงานเรื่องของการภาวนา นะคำพูดของโยมก็คือพอปฏิบัติไปแล้ว มันมีสภาวะโน่นนี่นั่นสภาวะทุกข์แทรกเข้ามาเยอะแยะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนั่งแล้วมันก็สงบดีพอหลังจากนั้นมาเอ๊ะมันไม่ค่อยสงบ นะจนกระทั่งมา ผ่านมาเดือน2เดือน3เดือนรายงานยาวมาที่ 2-3 เดือนเลยนะ จนถึงวันนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วไอ้คำว่าเข้าที่เข้าทางโยมคือนั่งสมาธิแล้วมันสงบ นะ โยมปฏิบัติผิดหรือเปล่า คำถามของโยม นะมาฟังแล้วก็บอกไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลย นะ เห็นความทุกข์นั่นแหละมันถูกแล้วนะเรียนรู้ความทุกข์ที่มันปรากฏขึ้นมานะสภาวะมันเปลี่ยนแปลงให้เห็นอยู่ เรื่อยๆเนี่ยมันของถูกต้องแล้วถ้านั่งแล้วก็สงบนั่งแล้วก็สุขอยู่อย่างเดียวนี่มันจะไปถูกอะไร แต่ในความเข้าใจของโยมคิดว่าถ้ามันสงบนั่นแหละถูก ถ้ามันสงบแล้วมันใช่นะส่วนมากก็มักจะคิดอย่างนั้น นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่อะไรตรงไหน นะแสดงว่าไม่ได้มีอะไรก้าวหน้านะเพราะฉะนั้นมันทุกข์ขนาดไหนสภาพ จิตสภาพของทางกายมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราสามารถที่จะวางใจเป็นกลางกับมันได้ถือว่าใช้ได้ทั้งนั้น นะ แล้วมันก็ไม่แช่นิ่ง นะมันเปลี่ยนให้เห็นเรื่อยๆไปอย่างเงี้ยเนี่ยก็แปลว่ามันถูกต้องแล้ว นะอย่าลืมว่าไอ้ตัววิปัสสนากรรมฐานจริงๆก็คือตัวไตรลักษณ์นะ ถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์นี่ใช้ไม่ได้เลยนะภาวนาเนี่ย นะถ้าเห็นความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ถือว่าใช้ได้ นะ มันก็ ต้องไปปรับความเข้าใจกันนิดหนึ่งเวลาเราปฏิบัติภาวนานะ อย่าคิดว่าจะต้องนั่งแล้วก็จะต้องสงบอย่างเดียวนั่งแล้วก็จะต้องมีความสุข เท่านั้นถึงจะถูกต้องไม่ใช่ ไอ้นั่นเราผิดมหันต์เลยนะบางทีก็ติดตายอยู่แค่นั้นนะไม่ได้ไปไม่มานะไม่ไปไหนมาไหนนะเป็นอย่างนั้นนะ อ่ะอันนี้มีคำถามนะขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณสุนิพา ทุกข์คือผลของวิบากใช่ไหมคะ จะทำยังไงถึงจะชำระให้หมดในชาตินี้ เพราะถ้าไปเกิดใหม่ก็จะหลงไปทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดทุกข์อีก ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น กราบขอบพระคุณค่ะ
นะ ยังคิดจะเกิดต่ออีกเหรอ <laughs> เกิดต่อแล้วจะพ้นวิบากใช่ไหมถ้าใช้ให้จบชาตินี้ มันไม่เคยมีใครพ้นนะในวิบากกรรมเนี่ย เพราะในตัววัฏฏะสงสารจริงๆจับประเด็นนี้ไว้ได้นะ กรรมกิเลสกิเลสกรรมวิบากสามตัวเนี่ยเขาเรียกสังสารวัฏมันหมุนวนอยู่สามอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปนึกถึงว่าตายแล้วเกิดใหม่ถึงจะเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่ มันตายเกิดอยู่ในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่ง นี่สมมติว่าถ้าเรายังต้องเกิดใหม่อยู่นะมันก็ไม่มีทางที่จะพ้นวิบากทีนี้คำว่าวิบากเนี่ยอย่าไปนึกแต่เรื่องที่ไม่ดีอย่างเดียวนะ ไอ้กิเลสไม่ดีแน่นอนกรรมนี่มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีวิบากเหมือนกันหรือผลแห่งกรรมเนี่ยก็มีทั้งดีและไม่ดี นะ บางทีกิเลสนำมาก่อนมันมีตัณหาอยากปฏิบัติธรรมได้ไหมล่ะมันก็ได้อยากจะให้ทานอยากจะช่วยคนนู้นช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ นะมันกิเลสมันนำมาก่อนก็ได้นะแต่ว่ามันไปทำกรรมดี มันกรรมดีก็ส่งผล ให้รับผลที่ดี นะเป็นกุศลวิบาก รับผลที่ดีแล้วเป็นยังไง พอยิ่งทำดีแล้วก็ยิ่งรู้สึกมีความสุขคนนั้นคนนี้ยกย่องสรรเสริญเพลิดเพลินสนุกสนาน แล้วก็ยิ่งอยากทำความดีหนักเข้าไปอีกเนี่ยนี่เป็นต้น นะต่อให้เป็นกิเลสมันก็ทำได้ทั้งกรรมดีและไม่ดีนะบางทีกิเลสเกิดขึ้นก็ไปทำกรรมชั่ว นะแล้วส่งผลเป็นอกุศลวิบาก นะ ทำให้เราได้ประสบกับความทุกข์นี่เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นมันเกิดเมื่อไหร่อย่างเช่นเมื่อ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสถูกต้องใจนึกคิดเรื่องราวต่างๆ อายตนะภายนอกอายตนะภายในพอกระทบกันแล้ว เนี่ย เมื่อไม่มีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันก็เกิดความชอบความชังตามมา นะไอ้ความชอบความชังคืออะไร ก็คือกิเลสพอเกิดความชอบความชังตามมาแล้วเป็นยังไง ก็ส่งผลอยากจะให้ทำอะไรขึ้นมาสักอย่าง นะ ยึดเอาไว้บ้างผลักออกบ้างอย่างนั้นนะพอชอบก็ยึดไว้พอชังก็ผลักออกพอชอบก็อยากจะทำพอไม่ชอบก็ ไม่อยากจะทำ นะพอชอบก็อยากจะทำกรรมดีพอไม่ชอบก็อยากจะทำกรรมชั่วอะไรเงี้ย นะ แล้วก็ลงมือทำพอทำขึ้นมาก็กลายเป็นกรรมกรรมก็ส่งผลเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง สุขคือผลของกุศลบ้างอกุศลบ้างก็มีนะ ไอ้สุขเนี่ยนะอย่าไปคิดว่าจะเป็นผลของกุศลอย่างเดียวนะ ซื้อหวยถูกมันก็มีความสุขนะนั่งเล่นไพ่เอาชนะคนอื่นก็ได้ก็มีความสุขนะ อันสุขเป็นผลทั้งกุศลและอกุศลส่วนทุกข์นั้นเป็นผลของอกุศลล้วนๆนะมันก็เกิดขึ้นตามมาอย่างนี้ต้นพอเกิดสุขเกิดทุกข์ตามมาซึ่งเป็นวิบาก ก็เวียนกลับไปหาตัวกิเลสอีกหมุนเวียนเลยเห็นไหมเวียนเกิดเวียนตายอยู่อย่างนี้ในขณะจิตหนึ่ง ตราบใดที่ยังเกิดอยู่ก็แปลว่าเราก็ยังสั่งสม สังสารวัฏนี้ไว้ในใจของเราอยู่ตลอดเวลาเลยกิเลสกรรมวิบากทำงานต่อเนื่องเนืองเนืองอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าเกิดใหม่ไม่มีทางที่จะพ้นจากวิบากไหนได้อย่างนั้น ทีนี้ส่วนมากโยมมักจะมองว่าไอ้ตัวผลของกรรมหรือวิบากเนี่ย มันมาเป็นตัวเป็นตนไปตีหัวเขาเขาก็ไล่มาตีหัวเราชาตินี้ ไปฆ่าเขาตายชาติที่แล้วชาตินี้เขาก็มาฆ่าเราตายอะไรเงี้ยนะ ไปดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นชาตินี้ก็ถูกคนอื่นก็เหยียดหยามอะไรเงี้ยเรามอง วิบากเป็นตัวเป็นตนแต่ที่จริงแล้ว นะไอ้ตัววิบากจริงๆเนี่ยถ้าเรามองว่ามันคือสุขและทุกข์ นะที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอยู่ตลอดทั้งวันสลับสับเปลี่ยนกันไปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเราเสวยผลของกรรมอยู่ตลอดเวลาผลของกุศลบ้างอกุศลบ้าง สลับสับเปลี่ยนอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวัน ตราบใดที่ยังเกิดอยู่ก็หนีไม่พ้นจากวิบากเหล่านี้ได้อันนี้ต้อง มองในมุมที่มันเป็นปรมัตถ์นะมุมที่เป็นความจริงแท้ๆเนี่ย นะโยนครับไอ้วิบากที่มันเป็นตัวเป็นตนทิ้งไปซะมั่ง ไม่งั้นเราจะแก้อะไรไม่ได้ทำไมจึงเน้นเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะถ้าวิบากเป็นตัวเป็นตนนะเราจะไม่มีทางหนีพ้น จากผลของ กุศลและอกุศลเหล่านั้นเพราะอะไรผลของกุศลก็พาให้เกิดเวียนเวียนเกิดเวียนตายผลของอกุศลก็พาให้เวียนเกิดเวียนตายมันไม่จบ นะแต่ถ้าคิดว่า นะผลของกรรมคือสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นในขณะจิตหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะรู้ทัน นะแล้วก็สั่งสมกุศลกรรมอยู่บ่อยๆแต่ว่าในขณะที่ทำกุศลนั้นก็ไม่หวังผลว่าจะต้องเป็นอะไรขึ้นมาจะต้องได้อะไรขึ้นมา ทำแล้วก็วางทำแล้วก็วางเงี้ยนะโดยมีสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุมดูแลจิตอยู่เงี้ย นะมันจะเป็นการตัดภพลบชาติในขณะจิตหนึ่งทำบุญแต่ไม่เอาบุญ ทำดีแต่ไม่เอาผลนะ มีโอกาสทำเต็มที่ นะโดยที่ไม่ได้เป็นหวังผลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอกุศลรู้ทันมันพอจิตมีกิเลสเกิดขึ้นก็รู้ทันมันการกระทำนั้นแทนที่เป็นการกระทำกุศลหรืออกุศลก็เป็นเพียงกิริยาอย่างหนึ่งที่ลงมือทำเพราะเห็นว่าสมควรทำก็ลงมือทำอะไรแค่นั้น อย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยมันจะทำให้วิบากมันหยุดส่งผล นะในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งนะ แต่ผลจริงๆมีไหมตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าวิบากกรรมก็ยังส่งผลที่ขันธ์ห้าแต่มันจะไม่ก่อให้เกิดการ เกิดตายในภพชาติต่อไป ก็เรียกว่าเป็นการตัดภพลบชาติในขณะจิตหนึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งที่ทำกรรมดีผลแห่งกรรมดีส่งผลอยู่แล้ว แต่เมื่อจิตไม่เข้าไปยึดถือกรรมดีเหล่านั้นเอาไว้มันก็จะทำให้หยุดการสร้างภพสร้างชาติที่จะก่อให้เกิดการเวียนเกิดเวียนตายต่อไป นะ อ่ะเชิญ
จากทาง Facebook Live คุณจำเนียรบัวใบ ถ้ารู้เราทุกข์อยู่ต้องหาสาเหตุที่ทำให้ทุกข์ไหมคะ
ก็ได้คุณจะหาสาเหตุก็ได้ แต่ขอให้หาสาเหตุที่เป็นปรมัตถ์นะอย่าไปหาสาเหตุที่มันเป็นสมมุตินะ ยังมีความทุกข์ก็โทษผัวมั่งโทษเมียมั่งอะไรไปตามเรื่องใช่ไหมโทษหมูหมากาไก่อะไรไปตามเรื่อง โทษดินฟ้าอากาศไปตามเรื่องแต่อันนี้ก็เรียกว่าไปโทษสมมุติแล้วมันแก้อะไรไม่ได้คุณจะไปแก้ได้ยังไงฝนจะตกแดดจะออก ผัวจะบ่นอย่างเงี้ย <laughs> จะไปแก้เขาได้ยังไงมันแก้ไม่ได้แต่ถ้ามองว่า มันถ้ามองสิ่งนี้เป็นปรมัตถ์ปรมัตถ์คืออะไร ปรมัตถ์คือกุศลอกุศลที่มันทำงานอยู่เงี้ยนะ นะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาอย่างเงี้ยนะแต่ถ้ามองว่าอ๋อทุกข์เกิดขึ้นเพราะมีเหตุเหตุของทุกข์คืออะไรคืออกุศลที่มันทำงานอยู่ถ้าเงี้ยเราจะแก้ได้แก้ที่ไหนแก้ที่ใจเราเอง อ๋อสุขเกิดขึ้นเพราะอะไรอ๋อเพราะจิตเป็นกุศลอยู่ตอนนี้ นะผลคือความสุขตามมานี่มองในแง่ของปรมัตถ์นะ อันนี้เราจะแก้ได้ที่ใจของเราเลยไม่ต้องไปแก้ที่คนอื่นเพราะแก้ที่คนอื่นมันแก้ไม่จบ นะเพราะฉะนั้นคุณจะหาสาเหตุก็ได้แต่ขอให้หาสาเหตุที่เป็นปรมัตถ์ นะ ทีนี้ถ้าจะหาสาเหตุที่มันเป็นตัวตนบุคคลนะเป็นสิ่งที่มันสมมติกันอยู่เนี่ยนะ ก็หาสาเหตุเพื่อที่จะแก้ไข พัฒนา นะไม่ใช่หาสาเหตุเพื่อจะจับผิดเขา หรือโยนความผิดให้เขา ตัดสินคนอื่นนะ เพราะยังไงมันก็อดไม่ได้หรอกที่จะนึกถึงตัวตนบุคคลเนี่ยนะเวลามันมีความทุกข์ขึ้นมา ทุกข์เพราะอะไร นะทุกข์เพราะแฟนไม่มีกิ๊กทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเงินไม่พอใช้ทุกข์เพราะอะไรอะไรเงี้ยคือหาสาเหตุได้แล้วก็หาวิธีการแก้ไขอย่างถูกต้อง นะเพื่อที่จะทำให้ชีวิต นะไม่ย่ำแย่มากไปกว่านั้นนะอันนี้ในมุมของสมมุติแต่ถ้ามุมของปรมัตถ์ล่ะ อันนี้แก้ง่ายมากเลยแค่ที่ใจเราเลยนะฮะอ๋อมันคนนั้นเขาได้มีสิ่งโน้นทำไมเราไม่มีเหมือนเขา อยากจะรวยเหมือนเขาอยากจะเก่งเหมือนเขาอยากจะดีเหมือนเขาอะไรก็แล้วแต่นะถ้าไปนึกอยู่อย่างนั้นนะมันแก้ไม่จบ นะย้อนกลับมาแก้ที่ใจตัวเองเลยอ๋อมันเกิดจากความอยาก นะ ทุกข์ทั้งหลายเกิดจากความอยากอันนี้มันถึงจะแก้ได้นะเชิญ
จากคุณจำเนียรบัวใบ จะได้สมาธิต้องหมั่นภาวนาใช่ไหมคะ
อยากได้สมาธิหมั่นเจริญสติและสัมปชัญญะ นะไอ้ภาวนาของคุณคำมันกว้างเกินนะเอาแคบๆกว่านั้นหน่อย อยากจะให้จิตมีสมาธิขอให้มีสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวสมาธิเกิดเองนะไม่ใช่อยากได้สมาธิก็เลยไปนั่งหลับตาแล้วก็คิดว่าเมื่อไหร่มันจะสงบทุกทีงั้นอีกชาติหนึ่งก็ไม่สงบนะเจริญสติทั้งวันเลย รู้สึกตัวอยู่ ยืนเดินนั่งนอนทำอะไรอยู่ก็ตาม มีสติสัมปชัญญะอยู่เงี้ยเดี๋ยวสมาธิมันจะเกิดเองเวลาเรานั่ง นิ่งๆหรืออยู่นิ่งๆอะไรขึ้นมาสักระยะหนึ่งมันจะเกิดเองต่อไปพอมันเกิดคล่องแคล่วดีแล้วมีทักษะดีแล้วต่อให้วิ่งอยู่มันก็มีสมาธิได้นะ
จากคุณสุธาทิพย์ ขอเรียนถามพระอาจารย์ ถ้าเห็นสภาวะทุกข์แล้วจิตเศร้าหมอง เห็นอยู่ แต่ทำไมยังคิดอยู่ วางใจอย่างไรเจ้าคะ
ก็ไม่วางใจยังไงทุกข์รู้ว่าทุกข์จิตเศร้าหมองรู้ว่าจิตเศร้าหมองมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะฮะ นะ น้อยรายนะที่พอทุกข์แล้วจิตมันจะสนุกสนานเบิกบานเนี่ยยกเว้นสภาวะเดินหน้าไปพอสมควรแล้วนะ ข้างนอกทุกข์อย่างเช่นกายมันทุกข์นะ แล้วใจมันยิ้มอยู่อย่างเงี้ยนะอันนี้แปลว่า ก้าวหน้าไปพอสมควรแล้วแต่ส่วนมากถ้ากายทุกข์ก็จิตเศร้าหมองทั้งนั้น จะทำยังไงเศร้าหมองรู้ว่าเศร้าหมองมันไม่หายก็เรื่องมัน ไม่ใช่หน้าที่ของเราคือสังเกตดูมัน ทำหน้าที่แค่นั้นนะ อย่าทำให้เกินกว่านั้นนะเกินกว่านั้นแล้วมันวุ่นวายไปหมดไปอยากให้มันหาย ยิ่งอยากก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะทำให้มันถูกเรื่องแค่นั้นเอง เอาละหมดคำถามละหมดเวลาด้วยนะสวด